ตอนนี้ผมอยู่ในเมือง Seattle นะครับในรัฐวอชิงตัน เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐวอชิงตันนี้แล้วนะครับ แล้วก็ <laughs> ฝนทั้งวันนะครับ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดตอนนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะครับ ผมมาได้ประมาณ 2 วัน แล้วก็มาทำงานเกี่ยวกับ พี่ๆน้องๆสื่อครับ อุปกรณ์ที่ผมเอามาวันนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม ตัวนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับยึดจับ DJI Osmo Pocket 3 โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้ก็คือ CK02 นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่สำหรับเป็น magnet นะเป็น magnet แล้วก็สามารถ ถอดออกมาได้อย่างง่ายๆ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยเป็น เพจเล็กๆในตัวนะครับ ผมก็ดึงออกมา เห็นไหมแล้วก็ จะใช้ทำอะไรก็ใช้ทำได้เลยนะครับ เนี่ย นี่คือเพจด้านหลังที่บอก อันนี้คือเป็นเพจ CK01 นะครับ แต่ว่าในชุดเนี่ยมันมากับตัวที่ติดตรงนี้แล้ว ก็แปะเข้าไปนะครับทำให้ เวลาทำงานเวลาเดินอะไรเงี้ยมันก็คล่องตัวนะครับ ไม่ต้องไป จับถืออะไร อีกมือหนึ่งเราก็ถือกล้องใหญ่นะครับ วันนี้ผมเอา Canon R5 Mark II กับ 24-70 2.8 เลยนะครับ แล้วก็ตัว Pocket 3 เอาไว้เป็นแบบถ่ายกว้างๆเดินไปเดินมานะ คราวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ความรู้สึกที่เอามาใช้จริงนะ อันนี้คือแบกมาตั้งแต่เช้าเย็นๆอยู่ 2 วันแล้ว ตัว Ulanzi CK02 ตัวนี้เนี่ย เป็นประโยชน์มากๆนะครับ เราไม่ต้อง จับถือแล้วก็อยากได้ภาพที่เดินอะไรเงี้ย มันก็พอใช้ได้ มันก็ไม่ได้เจออะไรมาก เพราะตัวมันเองก็เป็น ตัวกันสั่นโดยเฉพาะอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดอยากได้ภาพเน้นๆเนี่ยก็สลับไปใช้กล้องใหญ่ ซึ่งก็ใช้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบางสถานที่ที่เรารู้สึกว่า กล้องใหญ่มันอึดอัดไปก็จะมาใช้ตัว Pocket 3 แล้วก็ติดไว้อย่างนี้ทั้งวันเลยนะครับ ไม่ ได้วางอะไรเลยนะครับผมก็ ปลดเพจแล้วก็มาใช้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยผมมี power bank จำชื่อรุ่นไม่ได้อะเดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะ power bank อันนี้เนี่ย แนะนำมากๆครับ แนะนำมากๆ recommend มากๆ เพราะว่าตัว power bank เนี่ยมันอยู่ได้ทั้งวันจริงๆนะ แล้วก็การชาร์จการอะไรเนี่ย มันก็ปล่อยชาร์จเข้าไปเรื่อยๆ ไม่ได้แบบว่า อะไร พอ100ปุ๊บ สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะตัด พอตัดปุ๊บข้างบนเนี่ยมันก็จะ จาก 100 ใช่ไหมก็ค่อยๆลงมา 98 95 90 อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราไปกด กระตุ้นมาอีกทีหนึ่ง มันก็จะจ่ายไฟชาร์จดันขึ้นไปอีกทีหนึ่งครับในกรณีที่ชาร์จเต็มแล้วนะก็ในสเปคเนี่ยเคลมได้ประมาณ1 จุดรอบกว่าๆนะครับคือ จาก0ถึง100เนี่ยรอบกว่าๆแต่ว่าตัวมันเองเนี่ยมันจ่ายพลังงานอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบจ่ายได้ทั้งวันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกะกะเงี้ยระหว่างที่ใช้เนี่ยเราก็ถอดออกมันก็จะเหลือตัวสั้นๆแค่นี้ เหลือตัวสั้นๆแค่นี้แต่ว่าผมก็ถอดเข้าถอดออกนะ ไม่ได้แบบติดทั้งวันคือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแบตมันใกล้หมดแล้วเนี่ย ก็จะเอา power bank มาติดนะครับก็ มีคนใช้ Osmo วันนี้อยู่2ตัวเลยนะครับก็คิดว่าเห็นตัวนี้แล้วก็น่าจะแบบตัดสินใจดูว่าเอ้ยจะเอา power bank หรือว่าตัวที่ติดเป็น CK02 แบบนี้ของชุด Ulanzi ครับอันนี้ถือว่าแบบสะดวกมากๆครับแต่ว่าตัว CK02 เนี่ยข้อจำกัดมันก็คือมันเป็นแบบหนีบนะมันเป็นแบบหนีบเป็นแม่เหล็ก แล้วก็เอาไว้หนีบกับพวกเป็นสายสะพายกระเป๋าแบบนี้พอติดแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกเราจะรู้สึกมันหนีบตรง เหมือนมันเหล็กอ่ะมันหนีบเนื้ออยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตแล้วก็ระวังหน่อยครับใครที่แบบรู้สึกแบบรำคาญอย่างเงี้ยก็ต้องเจอสภาพแบบนี้ครับมันสามารถติดได้ทั้งซ้ายและขวานะเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันสามารถบิดหมุนได้ เนี่ยบิดหมุนได้ผมก็สลับมาติด อีกด้านหนึ่งก็ได้ ตอนแรกผมอาจจะอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็มาถ่ายคลิปก็ลองสลับมาให้ดูนะก็เสียบกับ พวกเป้แบบนี้อันนี้ผมก็เอาเป้จาก Ulanzi มานะครับก็แบกทั้งวันเหมือนกัน แบกเป็นเต่านินจาทั้งวันอยู่เหมือนกันทำให้ ก็สภาพนี้ไปด้วยกันทั้งหมดเลยครับทำให้แบบว่า ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบปลดอะไรครับคราวนี้มันลุ่มล่ามไหมเวลาเอาออกนะครับ ผมเอาออกเนี่ย ก็ต้องระวังมันหน่อย บางทีผมก็ต้อง เอาตัวมันเองเนี่ยออกแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วอยากจะวางอยากจะ อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับตัว power bank ข้อดีอย่างหนึ่งมันสามารถกางมาเป็นขาแบบนี้ เห็นไหม กางเป็นขาแบบนี้ ตลกดีนะก็วางได้ สบายเลยนะครับก็เพิ่งเอามาใช้งานทางไกลครั้งแรกจริงที่ Seattle ที่สหรัฐอเมริกานะครับรู้สึกว่ามันสว่างแล้ว <laughs> ก็วันนี้มาทำคลิปแล้วเดี๋ยวต้องออกไปอีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะตัดต่อให้มันกระชับเรียบร้อยพยายามให้มันดูเร็วๆที่สุดนะครับโอเควันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ